ช่วงแรกวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูไหนๆก็ว่ากันเรื่องของสงกรานต์มายาวๆแล้ว
ครับ
สงกรานต์นี้ก็ถือว่าเป็นเวลาทองของพ่อค้าแม่ค้าอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
พาไปที่อยุธยาค่ะ เพราะว่าที่นั่นเขามีการจับจองพื้นที่ฟุตบาท
อืม
สำหรับที่จะขายของในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ วิธีการที่พ่อค้าแม่ค้าเขาใช้ในการจองก็คือ
พ่นสีสเปรย์เนี่ยฮะ
พ่นสี พ่นสีลงไปบนพื้นผิวการจราจรเลยค่ะ ที่ถนนสายอยุธยาอ่างทองสายเก่าหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือว่าทุ่งภูเขาทองนะคะ โอ้โห สีสเปรย์นี่หลากหลายสีเลย สีขาวก็ตัดกับพื้นผิวการจราจรนะคะ สีแดงสีน้ำเงินสีแสดก็มี บางรายก็ใช้สีดำค่ะนะคะ แต่ละรายเขาจะพ่นกั้นพื้นที่เป็นล็อกๆประมาณสัก สองถึงสาม เมตร เป็นระยะระยะนะคะระยะทางประมาณสักกิโลนึงค่ะ
ครับ โอ้โหเรียกว่าพอมาพ่นกันแบบนี้ทางการไม่สบายใจเนี่ยเขียนจองกันเลยนะครับ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนปีห้าเก้า
เขียนชื่อไว้เลยนี่เก๋เมื่อกี้ไนท์คือต้องบอกปีด้วยนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าปีที่แล้วหรือเปล่าที่สเปรย์ยังอยู่ค่ะ
ครับ จองกันเป็นล็อกๆเลยหมูบ้างดำบ้างขิมบ้างนะฮะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครแต่ว่าทีนี้ในส่วนของทางจังหวัดบอกไม่สบายใจอย่างยิ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเห็นภาพแบบนี้จู่ๆกันมาจองแบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีการมาจับจองที่สำหรับที่จะขายของในช่วงสงกรานต์ที่แถวแถวหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทุ่งภูเขาทอง ท่านผู้ชมดูจากภาพจากทางอากาศสิฮะ ก็ยังพอมองเห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่ามีการแบ่งเป็นล็อกๆมีการเอาสีสเปรย์มาพ่นกันเองตอนนี้นะครับไม่ได้รับการยืนยันอย่างแน่นอนว่าคนที่เอาสีสเปรย์มาพ่นแบบเนี้ยจะได้รับการค้าขายและได้รับการยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่คือตอนนี้เขาต้องไปเตือนแล้วล่ะว่าใครเอาไปพ่นถือว่าผิดกฎหมาย แล้วก็ต้องไปดำเนินการคราวหน้าถ้าพ่นอีกถ้าเจอตัวถูกดำเนินคดีครับ
คือเขาบอกว่าปีนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ปีที่แล้วก็เคยเกิดแบบนี้เหมือนกันมาใช้สีสเปรย์พ่นจองพื้นที่ขายแป้งสงกรานต์นะคะ
อืม ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแขวงการทางของอยุธยา แล้วก็อบจ.อยุธยาเนี่ยเขาไปดำเนินการค่ะ ปีนี้เขาก็เลยบอกว่าเตือนก่อนนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของกรมทางหลวง แต่ก็มันก็ยังมีเนี่ยนะคะ
ครับ
อ่ะว่ากันเป็นสีสันที่เอามาฝากคุณผู้ชมในช่วงท้ายของเบรกนี้ค่ะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะ ดูเวลาแล้วเดี๋ยวน้องๆจะสายช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมหลายๆคนรอคอยช่วงเวลาของเรื่องเล่าเช้านี้เด็กกันอยู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ครับ